วิดีโอนี้เนาะพรก็จะมีเทคนิคดีๆเนาะมาส่งต่อมาแบ่งปันให้ทุกคน ในเรื่องราวของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนาะหลายๆคนเนาะอาจจะแบบว่าอยากดึงดูดเป้าหมายที่ตัวเองตั้งเอาไว้ หรือว่าอาจจะดึงดูดอะไรบางอย่างในสิ่งที่เราต้องการ แต่ว่าไม่ว่าเราจะเขียน Dream Board ขึ้นมา เขียนเป้าหมายขึ้นมาแล้วก็ช่าง หรือว่าเราจะทำหลายๆเทคนิควิธีการแล้วก็ช่าง เราก็ดึงดูดได้บ้าง ดึงดูดไม่ได้บ้าง และหลักๆเลยคือดึงดูดไม่ค่อยได้เนาะ วันนี้พรมีอีกหนึ่งข้อที่จะมาตอกย้ำให้เพื่อนๆเอ่อได้ระลึกคิดถึงว่าสิ่งนี้สำคัญมากๆต่อการดึงดูดเนาะ หลายๆคนอาจจะตั้งใจมองออกไปสู่โลกภายนอกว่า ฉันต้องการดึงดูดสิ่งนู่นสิ่งนี้สิ่งนั้นเข้ามา แต่ลืมมองกลับมาที่ตัวเองเป็นหลัก เพราะว่าคนไหนที่ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนาะจะรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นไหนเลย คือตัวเราซึ่งเป็นฐานต้นกำลังในการดึงดูดหรือว่าเป็นต้นเหตุแห่งการสร้างผลนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราทำกันเป็นประจำอยู่แล้วหลักๆเลยก็คืออาจจะบอกรักตัวเอง พูดถึงตัวเองในด้านดี ให้พลังในในตัวเองในด้านดีๆ เคลียร์คำพูดไม่ดี ความรู้สึกไม่ดีออกไปได้แล้ว และอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องให้กับตัวเราเพื่อให้พลังดึงดูด หรือว่าพลังคลื่นแม่เหล็ก กระแสไฟฟ้าแม่เหล็กในตัวเรา มันสูบฉีดและมันแรงกล้าอยู่เสมอ เพื่อที่จะส่งคลื่นแรงสั่นสะเทือนออกไปดึงดูดสิ่งต่างๆที่เรามุ่งมา่ปรารถนามาได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายยิ่งขึ้น คือการใส่พลังรักให้ตัวเอง คลื่นแห่งความรัก หรือว่าพลังแห่งความรัก หมายถึงความรักที่ไร้เงื่อนไข เปรียบเทียบเช่น เรารักลูก รักพ่อแม่ เราให้เงินให้ของกินไป เราไม่เคยต้องบอก หรือไม่เคยต้องไปบอกเขาเพื่อหวังผลตอบแทนว่า เดี๋ยวเอาเงินมาคืนฉันนะ เอาข้าวมาคืนฉันนะ เอาของมาคืนฉันนะ ความรักเป็นฐานต้นกำเนิด เป็นพลังงานจักรวาล เป็นคลื่นดึงดูดที่สูงที่สุด ที่มันเปรียบเทียบได้กับความไร้เงื่อนไขที่พรบอกมานี่แหละ ใครที่ให้ความรักความภาคภูมิใจกับตัวเองได้มากที่สุด และบอกกับตัวเองบ่อยๆ ย้ำๆซ้ำๆถี่ๆได้มากที่สุดว่า ฉันเป็นพลังรัก ฉันคือความรัก ฉันเป็นห่วงแห่งความรัก ฉันมีพลังแห่งความรักสูบฉีดแรงกล้าเออพอเราใส่ข้อมูลแบบนี้ให้ตัวเองบ่อยๆ ความรักของดีๆ เข้าของเครื่องใช้ ความรักดีๆ จากลูกจากแฟน จากพ่อแม่ญาติมิตรบริวารเพื่อนร่วมงาน ก็จะถูกจักรวาลดึงเทมาสู่เรา ความรักคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ไร้เงื่อนไข ฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะจ๊ะ พูดถึงความรักให้บ่อย เปรียบกับว่าตัวเราเป็นความรัก เราเป็นห้วงแห่งความรัก เรารักตัวเอง เราภูมิใจในตัวเอง ใครเห็นเราก็มีแต่ความรัก ความสุข ความผูกพันที่ดี ใครเห็นเราก็สนับสนุนเสริมส่งเราในการให้ความรัก เออ ในความรักในความเป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นลูก เป็นหลานก็ว่ากันไปเนาะ ลองไปเติมพลังแห่งความรักให้ตัวเองดู พรบอกเลยว่า เพื่อนๆจะได้อึ้งกับผลลัพธ์ที่ได้อะยิ่งในแต่ละวันน่ะ เราพูดถึงความรัก เราใส่พลังรักให้ตัวเอง บอกว่าตัวเองเป็นห่วงแห่งความรัก ตัวเราเป็นต้นตอแห่งความรักได้มากเท่าไหร่ พลังงานมันจะเปลี่ยนได้เร็วเท่านั้น และสิ่งดีๆก็จะหลั่งไหลถาโถมมาสู่เราได้เร็ว ยิ่งยิ่งขึ้นไปเท่านั้นเลยเนาะ ลองไปทำดูนะจ๊ะ